เจอคอมเพรสเซอร์เป่าเข้าบ้านเสียหรือดี วันนี้อาจารย์แม็กมีคำตอบนะฮะเป็นปัญหาที่หนักหนามากๆ เจอกันหลายบ้านนะฮะโดยเฉพาะบ้านติดกัน บ้านเดี่ยวเจอปัญหานี้บ่อยมาใครเจอฟังดีๆนะฮะผมอาจารย์แบงค์นะครับผู้เชี่ยวชาญด้านศาสตร์ฮวงจุ้ยนะครับเน้นประยุกต์ไม่ทุบนะครับเน้นประยุกต์อย่างเดียวปรับตามพลังงานธรรมชาติของบ้านคุณนะฮะฟังไว้นะฮะจะได้ไม่ต้องซื้อของมงคลโดยไม่จำเป็น ปัญหานี้นะฮะมีคนทักเข้ามาเลยนะบอกเลยว่าเป็นปัญหาที่น่าปวดหัวมากลมข้างบ้านพัดมาบ้านเราหนึ่งเลยแน่นอนนะฮะหนึ่งคือเราจะทะเลาะกันครับเราจะไม่ค่อยถูกกันกับบ้านข้างๆอ้าวอาจารย์แล้วอย่างนี้มันก็เป็นเรื่องปกติพื้นที่มันเป็นอย่างนั้นแต่เราก็สามารถเลี่ยงเนาะเราสามารถวางให้มันห่างหรืออะไรเงี้ยเราวางได้เนาะแต่เขาทำแบบนั้นแปลว่าเขาก็ไม่ได้อยากผูกมิตรกับเราเนอะว่าแก้ไงหนึ่งนะครับการวางระแนงสมาร์ทบอร์ดหรือทำเป็นรั้วขึ้นมากั้นอันนี้ได้นะฮะสองแนวรั้วเอาไวนิลผ้าใบมาวางกั้นก็ได้เช่นกันก็คือตีกลับนั่นเองนะฮะแต่การแก้แบบนี้ส่งผลยังไงส่งผลทำให้เรากับข้างบ้านจะไปกันไม่ได้เลยนะเราจะไม่ถูกกันแน่นอนผมเชื่อว่าหลายคนเจอปัญหานี้นะแก้วิธีนี้ดีที่สุดไหมต้องบอกว่ามันดีที่สุดแหละแต่แน่นอนครับการปรับฮวงจุ้ยนี่คือการแก้เนาะแต่ถ้าเราสามารถคุยฮวงจุ้ยคนได้คือไปคุยได้เนี่ยมันก็ดีที่สุดแหละแต่คิดว่าเขาคงไม่แก้ให้เราหรอกเพราะเขาทำนิสัยแบบนั้นมาแล้วเนาะแต่ถ้าเกิดใครแก้แล้วยังไม่ดีขึ้นชีวิตยังมีปัญหานะทักหาผมได้เลยผมพร้อมดูแลคุณครับ